สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้านะครับ ซึ่งสินค้าที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้จะเป็นรอกตกปลานะครับ นี่นะครับ จากทางค่าย Shimano นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น Shimano nexave นะครับ เป็นรอกสปินนิ่งนะครับผม ครับ แล้วก็ Shimano nexave นะครับ จะออกมาจัดจำหน่ายทั้งหมด 4 เบอร์นะครับ จะมีเบอร์ 2500 นะครับ 2500 HG C 3000 แล้วก็ C 3000 HG นะครับ ซึ่งคำว่า HG นะครับจะเป็นตัวรอบสูงนะครับ ซึ่งจะมีรอบอยู่ทั้งหมด 6.2 นะครับต่อ 1 ส่วนตัวธรรมดาจะเป็นรอบ 5 นะครับ ซึ่งรอบก็คือเวลาเราหมุนแขนนะครับรอบหนึ่งตัว spool นะครับจะหมุนไป 6 รอบครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว C นะครับ C ก็ย่อมาจาก Compact นะครับ ซึ่งตัว body รอกนะครับจะขนาดเท่ากับเบอร์ 2500 ส่วนตัว spool นะครับจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับเบอร์ 2500 ทำให้จุสายได้มากขึ้นครับผม ส่วนวัสดุตัวรอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกราไฟต์นะครับตัว body แล้วก็ส่วนตัว spool กับตัวขาหมุนนะครับ จะทำมาจากโลหะนะครับผม แล้วก็ภายใน spool นะครับก็จะมีคลิกเสียงนะครับ บอกไว้ เวลาปลาลากสายออกไปนะครับ ก็จะมีขึ้นนะครับดังขึ้น ส่วนตัวฝานี้นะครับ จะเป็นฝาปรับเบรกนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับให้มันหนักขึ้นหรือว่าเบาลงได้นะครับ ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับตัว spool นะครับ ไม่ให้สายมันลากออกไปได้นะครับ ก็สเปคของรอกตัวนี้นะครับผมที่ผมมีจะเป็นเบอร์ 2500 นะครับ ลูกปืนนะครับจะมีทั้งหมด3+1นะครับ 3 ลูกนี่คือจะเป็นลูกปืนธรรมดาครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นลูกปืนกันตีกลับนะครับ ซึ่งทำให้สามารถหมุนไปได้ทางเดียวครับ อีกทางจะหมุนไปไม่ได้ครับผม อัตราทดตัวนี้นะครับก็จะเป็น 5.0 ต่อ 1 นะครับ น้ำหนักรอกนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 250 กรัมนะครับ ก็ไม่หนักมากไม่เบามากนะครับ กลางๆ กำลังเบรกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 4 กิโลกรัมครับผม ซึ่งรอกตัวนี้นะครับ ก็สามารถตกได้ทั้งปลาน้ำจืดนะครับ ปลาทะเลก็ตกได้นะครับ ตกหมึกก็ตกได้ครับผมตัวนี้ แล้วก็ ราคาที่ออกมาตอนวางขายนะครับ จะอยู่ที่ 1,350 บาทครับผม แล้วก็ข้อดีข้อเสียของรอกตัวนี้นะครับ ข้อดีอันแรกก็คือตรงนี้นะครับ ขอบ spool จะเป็นขอบเฉียง 45 องศานะครับ ซึ่งสามารถทำให้ส่งสายได้ดีขึ้นนะครับ ส่งสายได้ไกล แล้วก็ข้อดีตัวหนึ่งครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะเรียกว่า knob ซึ่งตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับ สามารถเอา knob แต่งมาใส่ได้ครับ ก็จะถูกใจสำหรับสายแต่งรอกนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของ อันนี้ก็เป็นของแต่งนะครับ แล้วก็มาถึงข้อเสียนะครับ ของรอกตัวนี้ ก็อยู่ที่ขาหมุนนะครับ ของรอก สักครู่นะครับ นี่ครับ ซึ่งขารอกตัวนี้ครับจะเป็นแกนเสียบอยู่นะครับ แกนเสียบข้อเสียก็คือเวลาใช้ไปนานๆนะครับ มันจะเกิดการคลอนได้เวลาหมุนนะครับ ซึ่งมันจะทำส่งผลเสียตอนสู้ปลานะครับ มันจะสู้ไม่ค่อยดี ส่วนรอกที่รุ่นใหม่ๆออกมา ส่วนมากก็จะเป็นแขนเกลียวมาแล้วนะครับ ซึ่งแขนเกลียวก็จะประมาณนี้ครับ จะเป็นเกลียวๆอย่างนี้ ทำให้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เพิ่มความ smooth ในการหมุน